สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดียามสวยๆ ยามสวยๆถือโอกาสเข้ากลางบ้าน ผูกคอต่อแขนนั่งเล่นโอ้ลมกันแล้วก็สิเดินทางเมือ สิย่างเมือพี่น้อง บ่ไกลดอกเนาะ ถ่ายบ้านหัวบ้านนี่ล่ะ แนมไปทางเฮือนแม่ตันคือเงียบเหงาแท้เนาะ มิดจิลีอยู่ โอ้เขาเจ้าเข้าไฟเลยได้นาง เขาเจ้าเข้าไฟแล้วนี่ นี่เฮือนแม่ตันนี่แต่ นี่เด้นี่ ไป เมื่อก่อนเธอ มาสาวแพงมาทีหลังแต่สิเมื่อพร้อมกัน ไปสบายดีนะจ๊ะ
สวัสดีพี่น้อง
ผมนี่จะมาเย็นแท้วะ ไป
บ่ขึ้นน้ำเฮา
บ่สิย่างเลาะเมื่อ ขอบเจอหลายๆ สิพาเลาะเมื่อเลยเนาะ เบิ่งเลาะบ้านไปเลย ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ
วายปิ้งเท่าใด สิซื้อเมื่อให้สามีนี่ยังอยู่
มา อย่าเยอะอย่าเยอะ เสียกำไรแบบโกโก้บ่เจ้า โอ้เริ่มเฮ็ดงานแหละ สบายดีจ้า มาหาแหบเฮ็ดจักคนนี่ เริ่มพัฒนาต่อ แม่น้องหนูนา ว้ายเฮ็ดหยังอ่ะนะ บ่ เฮ็ดหยัง ป้า ทุจ้า ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้าก่อน
สบายดีสบายดี
สบายดีงามๆลูก โอ้ ลูกสาวไปเด้ ลูกสาวไปเด้อันนี้เด้
ขอบใจขอบใจ
ลูกสาวไผลูกสาวไผ โอ้ย ดินผัดดินทรายคลองโอ้ยแยะๆนะ ใกล้อยู่อากาศครึ้มมื้อนี่ มันคือเหมาะเจาะแท้เนาะ อากาศครึ้มดี
มาแต่ผูกแขนบ่
แมนโอ้
ผูกแขนไปเมืองนอกบ่
แมนผูกแขนไปเมืองนอกเมืองนา
เลย
พ่อน้องแพร สบายดีจ้า
สบายดี
เริ่มเห็ดแล้วมื้อนี้มื้อวันดีเด้อเนาะวันพุธ
สร้างจำเป็นแน่นี่เด้อ
ฉันบ่ <laughs> สร้างจำเป็น
สร้างจำเป็นแน่นี่
<laughs> สร้างจำเป็น
วันแรกมื้อนี้เริ่ม
จำเป็นก็ได้เคยเห็ดอยู่เห็ดก็คือเป็นอยู่
ได้อยู่งุมเท้างุมเท้าไปจังซั่นแหละ
เห็ดเฮือนเห็ดหยังก็เห็ดอยู่
เป็น
หาแหบ
ได้ พอดีเหลี่ยมก็ได้ สามารถขึ้นบางๆเอา
เอาเผื่อไว้เผื่อสาบ
บางๆเอาก็ได้
เอายับเข่าจังน้อย
ป้าว่าเขาจักหน่อยนะ มันลื่นไว้จักอัน
ก็ได้นะ
เคยสาบบ่
เผื่อสาบให้มันเข้ากับเสา
ตีเขาโลด
จ้อย
มันยังตีเขาได้อยู่
ได้อยู่
มันสิได้สาบเสานำก็พอดีปะจัก เด้พอดีกับหลังใหญ่น่ะ
สาบเสาขึ้นอันนี้เขาก็สาบ
แมน
เสา
แต่งเอาใหม่เพราะว่าต้นนั้นมันได้โผล่แล้วเนาะ
เอาเข่าโลดทางหน้าอันนี้เอาเข่า
แมนขั้นทั้งหน้าได้เพราะว่ามันบ่มีโม ตัวนี้มันมีโมแหละขั้นสิรุดเขาก็บ่เข้ากันได้นี่ เพิ่นยังสิต่อออกบ่จักทางนี้
พอแล้ว
ฮะ
ต่อทางนั้น ต่อ มันเป็นแบบ
คือเห็ดประตูไว้เห็ดทั้งระเบียงหน้าอีกบ่จัก แม่นได้นี่นะ
ต่อออกมาทางนี้อีกบ่
แม่นต่อออกอีก3เสานี่ก็ได้2เสาก็ได้
ต่อออกมาทางนี้
แม่นคันเห็ดโค้งเล็กนี่ได้3 ได้2 เสาก็แม่นแม่น
ก่อน จอดรถจอดล่างเนาะ
ต่อได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
กินข้าวว่าสั่น กินข้าวกับหยังเฮ้ย กินข้าวกับหยัง โอ้ได้อาหารดีแท้ ดีอยู่
แกงปลาได้ก็ซื้อปิ้งไก่ไปขึ้นได้กินแกงปลา
เพิ่นบ่ได้มาบ่แม่นูนาปีนี้
บ่ได้มา
โอ้ ไปหึงเติบเนาะ
ไปไป
ช่างจำเป็น
หากินข้าวก่อนบัดนี้ยังบ่ทันกินข้าวเลย
เบิ่งส้มสันนี่สิพาเลาะเมื่อ ทางน้องแพรวาจักอยู่เฮือนหรือบ่หรือไปโรงเรียนนำหมู่บ่
อยู่ บ่โรงเรียนดอกนะ
โอ้
มืออยากไปก็ไปมือ
โอ้ยแล้วเลยเนาะ มืออยากไปจังไป คือเกลือคักแท้ลูก โอ้ย เอาแล้วเต็มหัวบ่แหละ
หัวเบิด
อ่ะแล้วแต่ไปล่างเอา จังไปสักเอาน้ำล้างเด้อหลานไผ หลังจากนั้นก็สิพาเลาะมือ แม่นุ่งแม่น้องนูนา ก็ ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ มาแต่ผูกแขน ก็พัฒนาไป เป็นสีก่อ ระเบียง ด้านนอกเนาะ ก็สีขายคือของจานขีดนี่ล่ะ บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้บ่ไปทางใดบ่
บ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้
เชิญแซ่บ เชิญแซ่บกินข้าวตำหมักแตง <laughs>
สบายดี
นึกว่าไป
อยู่นำกันพ่อบ่ได้มื้อนี้3คนสบายด
เออี นึกว่าไปบุญ
บ่ อยากไปอยู่บุญก็ได้เพิ่นให้ลงก็บ่ได้ลงยาก
เฮาคือกันแล้วเฮาก็บ่ได้ไป
เพิ่นให้ไปกินข้าวปุ้นกับปากมันบ่ได้ไป เขามาชวนนั่นไปอยู่ยอดโซฟาเดียวนี่
อยู่บ้านน้าบ่อนางไปบ่
อาทิตย์อยู่จักเสร็จอะไรเขาพูดพญาติผู้นั้นอยู่ในกองทรายนะ
ยกยอดโซฟาอยู่บ้านน้าบ่อมื้อนี่ เฮ้ยพญาโตน่ะสักเอาเด้อเต็มเบิดละหัว อ้าวนอน นอนขี้ดินมันก็ไหลกับหัวละว่าขี้ดินทราย แม่เฒ่าว่าป้าคือนอนคักแท้อีนาง กะยาสักเอาเด้อหลานไผวะ แม่มันแม่ใหญ่มันไปช่อยเพิ่นว่า
โอ้ยมันอยากเล่นมันบ่ได้อันนั้นย่อม
แม่นแม่น
เอามันออกมันก็หาย
<laughs>
เล่นอยู่หั่นแหละมันเมื่อยเล่นพุ่นแหละ
อ่า
ตีอันนี้คนกูบ่ไปตาหักเด้อ ตี
โอ้
ใหญ่มากไป
ตีขึ้นโอ้ <laughs>
ตีแม่งเลือดหัวออก
ป้า <laughs>
จักมันอะไรรอไหน ตีติ้วน่ะตึ๊บ
บ่ยอม
บ่แล้ว
เออ
เจ้าตีมันก็ตีขึ้นหมุนใส่เจ้า
โอ้
โอ้ยหัวอี
เออ อากาศดีแน่มื้อนี้สีครึมๆ บางเทื่อก็สิ ไปทางหน้าบ่อบ่จักฟังเบิ่งยังวะ น้องบูมสิไปพรมื้อนี้ อยู่บ้านนาบ่อบุญยกยอดสอผ้านะ แล้วก็สงธาตุน้ำบ่หรือจังใด คือว่าสั้นได้นาง สงธาตุพอทานน้ำ
จังม่วงพอสิพอ
จังว่า ก็สิช่วงคือบ้านเฮาหันตี้พอดแล้วแล้วก็อัน
นี่ยังเบิ่งบ่ลำอันนั้นลำเรื่องลำแซวบ่มีบ่
จักคือมิดสมอยอยู่ โอ้ยก็สิวงอันพอมีหันแล้ว บ้านเข้าเจ้ากะ อยู่กับไผอยู่กับไผ ฮะ ทูทู ทูทู น้องหนึ่งอยู่กับไผ น้องหนึ่งเดี๋ยวเอานมให้ป้ากินบ่ โอ้ยสั่งเด้ สั่งเด้เอาเดี๋ยวสิมาญาตินมเลยเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วสบายดีลูกสบายดี สบายดีลูก โอ้นมน้องนมน้องอย่าญาติน้องลูก สบายดีหรือยัง สบายดี เพิ่นหยอกป้าเล่นตึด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 ออกมา เลี้ยวเห็นป้าเห็ดหยอกอีกได้ถืบตีนตึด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  ขั้นแขวเด้อ
อายเกาะ
บ่ไปบ้านนะบ่บ่
ไปดี
ฮะ
ไปอยู่
เตรียมแล้วบ่ โอ้บางครั้งสิไปบ้านย่าบ่ ไปบ้านแม่ใหญ่อบบ่ลูก บ่
เอ้ย
โอ้โธ่เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดหยอกเด้อนี่แหละเฮ็ดตึ๊บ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 ใส่ตาสั่งตาสั่ง
ชวนป้าเม้าเมื่อนะแม่ชวน
น่าน่าเบิ่งเนี่ยเฮ็ดหยอกนะเบิ่งเนี่ย เฮ้ย
ป้าเม้ากินข้าวปุ้นแล้ว
หาเมื่อบ้านย่าอบบ่ลูก บ่ มาแต่อันผูกแขนพี่น้องผูกแขนพอน้องเดือน แต่ตอนผูกแขนก็บ่ได้เก็บภาพเนาะเพราะว่า ไม่มีตากล้อง ผูกแขนแล้วป้าเม้าจึงได้ถ่ายคลิปเนาะคำคูณ ส่งคารถ <laughs> ผู้เล็กผู้น้อยพี่น้อง สุขดีมีความสุขเด้อมาหาเทือนหาซานเลย อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคน FC ผู้ติดตามเบิ่งแล้วก็ FC ผู้สนับสนุน สุขดีมีความสุขสบายดี